สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพอมื้อนี้ก็มาพอกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยคือเก่าจ้าพาเข้าป่ามาหาเห็ดอีกแล้ว
นี่พอแล้วนี่เฮ็ดนะ
เฮ้ยมา ลุยเลยบ่อ้าย
พอตัว
<laughs> พอแล้วก็ต้องลุย <laughs> งามๆเลยเนาะอ้ายเนาะ สุดยอดโอ้โอ้ใจมีต้นน้ำอยู่ข้างล่าง
นั่นน่ะมีมีดอกนึงเปิดเปิดเออโอ้
นี่ ชึบอืม
มันได้สูนมันแล้วล่ะเอาออกซะ
อืม ไป
ไปพี่น้องไปลุ่นไปชนกันว่าอ้วนเตี้ยพาตะลุยเฮา
มื้อนี้สิมานซ้ำใดจ้า
ไปครับ
งามแฮงพี่น้อง อืม งามแฮงอยู่น้ำ
สองดอก
อยู่น้ำกันสองดอกเนาะ อู้ย งามอีหลีอุ้ยหุ่นสามดอกหุ่นทั้งหุ่น โอ้ยอันนี้ก็งามเนาะเนาะ โอ้ยถึงมันจะดอกงาม
เขามาถึงบนโอน
ไอ้ไปบ่ฮอดไอ้
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เอาบ่ได้เด้อไอ้เอาช่วงมาพี่น้องได้บ่
โอ้ ย
นี่พาพี่น้องเก็บเลย
โอ้ย
เก็บเลย
สุดยอดเลย
มามา โอ้ยหมุนไปบ่ได้เนาะ
โอ้ย
งามเนาะ แต่พี่น้อง ถูกเตะ
ห่างเตะ ดีแน่เฮ็ดอันนี้มันแข็งแรงทนทาน
งามเลย อืม
เตะบ่มุน
นี่ก็ใหญ่ ใหญ่อีหลี
อันนี้มันก็ยัง
โอ้ยเอายากมันอยู่ในหากไม้ นี่
อือ ดอกใหญ่คัก
ดอกใหญ่แฮงเมื่อกี้ล่ะ
โอ้ย โอ้ยหักจ่อย น้ำมันเกินเอื้อม โอ้ยเอาไปให้ซะอ้วน
มามา
ฮ่า
งามแฮงพี่น้องงามแฮง โอ้ยฝุ่นอีก พอดงมันแล้ว ลงเด้อ
ตรงไงตรงไง
นี่นี่นี่ ไปเลยไปเลย
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
เห็นบ่นี่ สองดอกคู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ได้
โอ้พี่
สาวอ้วนไปบ่ได้เด้
อ๋อ
ต้องต้องเบิ่งก่อน
มีดอกเดียวอยู่นี้
เดี๋ยวเด้อ
สองดอกเลย งามขนาด
โอ้ยหลายหลาย เดี๋ยวเด้อ อึ๊บ บ่ อยู่กับน้ำ <laughs> นี่นี่แต่ว่างามขนาดนี่ อู้
คักโพด
เบิ่ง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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อู้สุดยอดแฮง อู้ดอกใหญ่ส่ำใดนี่ สุดยอดบ่ อุ้ยตูมใหญ่ๆเลยพี่น้อง งามงามเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกแม่
ปาดบานเปิงเพิง
มามามาเบิ่งอีกดอกนึงเบิ่งอีกดอกนึง
ใช่
พี
โอ้โห
่ โอ้โห
ว่าใหญ่แล้ว ดอกสองใหญ่กว่าเก่า
ใหญ่แฮงใหญ่แฮงเบิ่งติ
เอ อ งามๆคือกันจ้านี่ โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง โอ้ย มือคักๆมือคักๆเฮ้ยงามๆ งามแม่งพี่น้อง เบิ่งทีละตั้งโจโกอยู่ ขาอ้วนยางกายไปบางหัน งามเลยพี่น้อง โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
หมูนี่ดอกแรกนะ ยับเข้ามายับเข้ามา เบิ่งติล่ะ อืม มันก็มีอีก
โอ้ยกำลังงะเลยเนาะอันนี้เนาะ
อืม
นี่อ้วนแล้วมาอีกนี่สองดอกนี่
โอ้ย งามดีฮะ
โอ้งามๆเลยตัวนี้
โอ้ย อยู่แต่อยู่ในเครือเนาะโอ้ยอยู่ไกลเนี่ยพี่น้องเห็นบ่
มาพี่บ้านนี่ยับเข้ามา
กำลังงามๆเลย
เข้ามา
ได้ย่างไปได้เนาะไอ้เนาะ
ได้
ย่านเหยียบเห็ดครับพี่น้อง
เปิดเปิดมาอะไรหรอก
โอ้ ย
สุดยอดวะ
โอ้ ย
นี่ดอกนึง
โอ้ย
สุดยอดวะ
โอ้ยไอ้
นี่ดอกนึง
สุดยอดสุดยอดโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 
ว้าพี่ดอกนี้
เดี๋ยวเข้าไป
อืม
เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นใจเย็น
สองดอก
อืม
ดอกนึง
อืม โอ้ยงามแฮง
โอ้ยพี่น้องมาพอแล้ว มาพอแล้วพี่น้องโอ้ย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำกัน พี่น่ะพี่น่ะโอ้ย โอ้ยพี่น้องมาต้องพี่มาต้องพี่ พี่ โอ้ยพุ่นพุ่น โอ้ยพี่น้อง โอ้ย เอ้ย งาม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  เพิ่งเขากำพี่น้อง โอ้ยังแกนแกนอยู่ยังแข็งอยู่ สามดอกใส่ได้วะ โอ้ยยังใส่ได้อยู่ โอเคครับ
หน่อยคนที่กำลังงามๆเลยไหม อีกดอกหนึ่งก่อนเดี๋ยวบ่ต้องหมุนเดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง
หมุนกล่องบ่ได้
อืม งามๆเลยจ้ะ
อืมงามๆเลยดอกนี้ แถวดงไง
สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งเอา อืม งาม
เต็มกล่องปูลู
ไปพี่น้อง สวยมาแล้วก็ได้เวลาสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ มามาเบิ่งเห็ดเฮาค่ะ ที่ได้มื้อนี้เต็มตาค่ะ โอ้ย ดอกบาน
เต็มดอกบาน
บานคักบานแน่เนาะ
เต็มตาปูลู
เต็มตาเลย ไปสิเดินทางกลับบ้านแล้ว สุดท้ายนี้เฮาก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าเด้อค่ะเด้อ <laughs> ว่าแล้วเมื่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนำเด้อค่ะ อ่ะแล้วก็สองคนก็สิพาไปเก็บเห็ดไปเรื่อยๆค่ะ มองได้มีเห็ดออกก็ไปค่ะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ